กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของอาเซียนวิชั่นในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรานำเสนอเรื่องราวของชาวอาเซียน ผ่านกระดาษแผ่นเล็กๆ อย่างดวงตราไปรษณีย์มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอต่อเป็นตอนที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกันของการไปรษณีย์ในอาเซียน ผ่านนิทรรศการอาเซียน Journey ค่ะ
การก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ในความมุ่งหวังของทุกฝ่าย ก็เพื่อให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวของประเทศสมาชิก และให้ครอบคลุมในหลากหลายมิติ แม้แต่ดวงตราอากรสแตมป์ก็มีส่วนในการผลักดันให้สามารถก่อเกิดความเชื่อมโยง และส่งเสริมอัตลักษณ์ของทั้ง 10 ประเทศ ซึ่งภายในปีนี้บริษัทไปรษณีย์ไทย ก็มีการวางแผนร่วมกับประเทศสมาชิก จัดทำดวงตราไปรษณียากรที่เป็นของชนชาวอาเซียน
การเปิด AEC ก่อนจะไปถึงการเปิดอาเซียน Community หรือประชาคมอาเซียนเนี่ย เรามีการตกลงในหลักการกับไปรษณีย์ทั้ง 10 ประเทศ อีก 9 ประเทศนะฮะรวม 10 ประเทศเนี่ย เราจะทำตราไปรษณียากรร่วม 10 ประเทศขึ้นในปีหน้า จะเป็นสแตมป์ ที่เป็นภาพเดียวกัน เป็นสแตมป์ที่ออกวันเดียวกัน แต่ว่าต่างคนต่างออกนะครับในราคาของแต่ละประเทศไปนะครับเป็นครั้งแรกที่สแตมป์ร่วมระหว่างประเทศ จะเป็นสแตมป์ภาพเดียวกัน ภาพเดียวดวงเดียวกันนะครับที่แล้วมาเราเคยออกสแตมป์ร่วม 10 ประเทศก็จริง แต่เป็นสแตมป์10 ดวง 10 ภาพนะครับแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทำงานร่วมกันทั้ง 10 การไปรษณีย์อาเซียน แล้วก็ที่มาของภาพเนี่ยเราก็ตกลงกันว่าจะมีการประกวด มีการคัดเลือก มาจากแต่ละประเทศ แล้วก็จะเข้ามาตัดสินในรอบสุดท้ายที่เมืองไทยนะครับสแตมป์ชุดนี้จะออกในวันที่ เบื้องต้นคือจะออกในวันที่ 8 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันสถาปนาสมาคมอาเซียนนั่นเอง ครบรอบ 48 ปี
บริษัทไปรษณีย์ไทยในฐานะองค์กรให้บริการไปรษณีย์ได้ร่วมขานรับกับการร่วมเรียนรู้ในประสบการณ์ใหม่ โดยใช้นิทรรศการความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน ซึ่งนำเอาลักษณะอันโดดเด่นของแต่ละชาติ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เพื่อเตรียมเข้าสู่ประชาคมอย่างเป็นทางการ
ปีที่แล้วเราก็เคยจัดนิทรรศการหมุนเวียนแบบนี้เหมือนกัน ในชุดของหน้าต่างอาเซียน นะฮะเพื่อจะนำความรู้เกี่ยวกับแต่ละประเทศอาเซียนมาให้คนไทยได้รู้จักมากขึ้นโดยเฉพาะเด็กๆและเยาวชน อย่างน้อยที่สุดก็คือว่าได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเช่นกันที่เราก็เห็นว่าอีกไม่นานแล้วก็คือปีเศษ เราก็จะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนเป็นทางการ ไปรษณีย์ไทยจึงนำเอาตราไปรษณียากรมาจัดเป็นเรื่องราวของอาเซียนอีกครั้งหนึ่งแต่เที่ยวนี้เนี่ยจะทำในลักษณะที่แตกต่างจากเดิมคือเป็นนิทรรศการ ในรูปแบบของ Interactive คำว่า Interactive หมายถึงว่า ดึงดูดให้ คนที่มาชมงานเนี่ย มีวิธีการค้นหาคำตอบ ในต่อคำถามที่น่าสนใจเช่นถ้าอยากจะรู้จากอาเซียน ก็จะต้องมาดูแต่ละบูธนิทรรศการเพื่อจะค้นดูว่าเราจะเจออะไรในประเทศอาเซียนบ้าง ครับนี่คือที่มาที่ไปครับ
นิทรรศการอาเซียน Journey เจออะไรในอาเซียน เป็นการเปิดโลกอาเซียนด้วยการนำเสนอแบบ interactive โดยมีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับ 10 ประเทศอาเซียน พร้อมสอดแทรกเรื่องราวเกี่ยวกับสแตมป์ของแต่ละประเทศ เพื่อต่อยอดความรู้เข้าไปด้วย
เรื่องอาเซียนเราก็จะซอยเป็น มุมนิทรรศการแต่ละประเทศจุดเด่นอย่างที่นำเรียนไปแล้วเบื้องต้นก็คือนอกจากเรื่อง การนำเสนอในรูปของ Interactive ที่ไม่ใช่มีแต่บอร์ดนิทรรศการเฉยๆเราก็จะมี เรียกว่าสิ่งแสดงที่ทำให้คนอยากจะเข้ามาค้นหายกตัวอย่างเช่น ในมุมของประเทศกัมพูชาราชอาณาจักรกัมพูชา เราก็จะซ่อนความรู้อยู่บนผืนทราย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องมา เอาเครื่องมือมาเกลี่ยทรายเพื่อจะดูกันว่าเราจะเจออะไรในประเทศกัมพูชาบ้างเหตุผลที่เป็นทรายก็เพราะว่าเราจำลองเราสะท้อนจุดเด่นของ กัมพูชาเนื่องจากว่าเป็นดินแดนของโบราณมีปราสาทหินอยู่มากมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เราก็นำเสนอด้วยวิธีนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือว่าทุกๆเรื่องราวของประเทศอาเซียน เราก็จะไม่ลืมนำเอาสแตมป์ของแต่ละชาติมานำเสนอโดยที่เราคัดเลือกสแตมป์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราพยายามนำเสนอในแต่ละประเทศมาเชื่อมโยงให้เห็นเพราะฉะนั้นเด็กๆเยาวชนผู้คนที่มาชมก็จะเข้าไปดูในดวงสแตมป์นอกจากเห็นความแตกต่างของสแตมป์แต่ละประเทศเมื่อเทียบกับประเทศของเราแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในดวงสแตมป์ของแต่ละดวง นี่คือจุดเด่นของการนำเสนอครั้งนี้ครับ
นอกจากเรื่องราวของสแตมป์แล้ว ในพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรไทย ยังจัดนิทรรศการย่อยทุกๆ 3 เดือน ซึ่งเริ่มที่หัวข้อกินใส่สไตล์อาเซียน ที่รวมเอาเมนูเด็ดและเครื่องแต่งกายของแต่ละชาติมาจัดแสดง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วนิทรรศการครั้งนี้เราจัดยาวเป็นการจัดนิทรรศการข้ามปีกันทีเดียว ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2558 นะครับ ระหว่างการจัดนิทรรศการใหญ่เนี่ยเราจะมีนิทรรศการย่อยซึ่งเราจะเปลี่ยนหัวข้อไปทุกๆ 3 เดือนนะครับหัวข้อแรกที่เรานำเสนอในครั้งนี้ก็คือกินใส่สไตล์อาเซียน ก็เชิญชวนนะครับว่าท่านที่สนใจความรู้เรื่องอาเซียนท่านที่สนใจว่าสแตมป์ของแต่ละประเทศเป็นยังไงแม้กระทั่งตู้ไปรษณีย์ของแต่ละประเทศหน้าตาเป็นอย่างไรก็เชิญชวนเข้า มาชมกันที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าบัตรผ่านประตูใดๆนะฮะ วันเวลาในการเปิดชมก็คือระหว่างวันพุธจนถึงวันอาทิตย์นะฮะตั้งแต่ 8:30 นถึง 16:30 น.มีอะไรดีๆอีกเยอะครับในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะฮะนอกจากนิทรรศการเรื่องอาเซียนแล้วเรายังมีนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับสแตมป์ไทยสแตมป์ทุกประเทศทั่วโลกเรามีมุมห้องสมุดเรามีมุมจำหน่ายของที่ระลึกใครที่อยากจะสะสมสแตมป์ชุดไหนเราก็มี รอจำหน่ายอยู่นะครับก็สามารถซื้อสแตมป์ที่ชอบ มีอัลบั้มสแตมป์ด้วยในการสะสม ครับทุกสิ่งอย่างครบเครื่องเรื่องสแตมป์ครบเครื่องเรื่องอาเซียนเชิญมาที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนใน
การเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ผ่านการเรียนรู้เรื่องราวจากนิทรรศการ ผ่านเรื่องราวจากโลกของสแตมป์สร้างการเรียนรู้เชื่อมโยง และต่อยอดไปสู่องค์ความรู้ในหลากหลายมิติ โดยผู้ที่สนใจสามารถไปหาความรู้โลกของสแตมป์และเจออะไรในอาเซียน ได้ที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรไทย
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามพลวัตอาเซียนค่ะ